สวัสดีครับ และนี่คือ The Next ของ แอ๊ด คาราบาวครับ
แลคตาซอยงาดำเข้มประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก
จุดเริ่มต้นของแอ๊ดคาราบาวที่เป็นสถาปนิก แล้วจากสถาปนิก กลายมาเป็นนักดนตรีเป็นแอ๊ดคาราบาววันนี้ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นเด็กบ้านนอก แล้วก็เติบโตมากับ จังหวัดสุพรรณ แล้วก็เติบโตมาในครอบครัวที่เป็น เป็นพ่อค้าแม่ขาย คุณพ่อเคยรับราชการเป็นครู พ่อก็มาเปิดร้านขายของตอนหลังสงครามโลกครั้งที่สองและในขณะเดียวกันไปทำสำนักพิมพ์ด้วย เปิดร้านถ่ายรูปด้วย คือพ่อมี วิสัยทัศน์ในเรื่องนี้มาก แต่ในขณะเดียวกัน พ่อก็เป็นนักดนตรีด้วย แล้วก็ตั้งวงดนตรีชื่อวงชสพ หรือวงชาวสุพรรณ ซึ่งเป็นวงดนตรีประจำจังหวัด พ่อเล่นทั้งกีตาร์ เล่นเล่นทรอมโบน เล่นแอคคอร์เดียน เล่นออร์แกน เล่นได้หลายอย่างพ่อ แล้วก็เป็นคนที่เขียนเขียนโน้ตเพลง ผมโตมาผมก็ได้เห็น คือคลุกคลีอยู่กับวง เห็นในสิ่งที่พ่อทำ แต่สิ่งที่พ่ออยากให้ผมเป็นน่ะกลับไม่ใช่ดนตรี จริงๆแล้วพ่อเนี่ยอยากให้ผม เป็นสถาปนิก แต่ผมเนี่ยเลือกเดินตามพี่ชายคนโต พี่ชายผมเรียนอุเทนถวาย ผมอยากเรียนอุเทนถวาย พอจบมศสามผมก็เข้ามากรุงเทพเลย นี่คือตามความฝันที่พ่อก็บอกว่าโอเคเรียนเนี้ยแล้วเรียนให้จบยังไงก็ให้ได้เป็นสถาปนิก แล้วก็กลับมาบ้าน แล้วพ่อจะเปิดร้านให้เราขายวัสดุก่อสร้าง แล้วแอดก็รับออกแบบ ตอนสอบเนี่ยผมก็ได้คนที่สิบหกของของอุเทนถวาย จากรุ่นหนึ่งมันจะมี สามสี่ร้อยคน ผมเป็นคนที่สิบหก แล้วก็ได้เรียนห้องหนึ่ง ก็เป็นนักเรียนที่ถือว่าเรียนใช้ได้ นะครับ พอจบปีสามปกติแล้วเนี่ยเด็กพอจบปีสามเนี่ย ปวชเนี่ยก็จะไปเรียนต่อเทคนิคกรุงเทพ อีกสองปี เพื่อที่จะได้ปวส แล้วก็จะออกไปทำงาน ครูก็มาหาผม บอกว่ายืนยง เธอเสียสละได้ไหมบอกเสียสละอะไรครับครู ครูอยากให้เธอเนี่ยเรียนต่อที่นี่บอกเราจะต่อยังไงบอกครูจะเปิดเป็นวิทยาลัย คือหมายถึงว่าเปิดเป็นปวส แต่ต้องเรียนกันสามปีนะ ถามว่าทำไมล่ะครับเพราะว่า เพราะว่าเราไม่มีครู พวกเรามาช่วยกันร่างหลักสูตร พวกเรามาช่วยกันหาครู นี่แหละครับมันเป็นการร่วมมือกันระหว่างครูกับนักเรียนอุเทนผมก็เรียนปวสถึงสามปีเพราะฉะนั้นผมเรียนอุเทนถึงหกปี แต่เรียนหกปีปั๊บผมไม่ได้ปริญญา ผมจะเป็นสถาปนิกได้ยังไงถ้าผมไม่ได้สามารถได้ปริญญาตรี พอดีพี่ชาย ลูกของป้าอยู่ที่ฟิลิปปินส์ก็บอกมึงมานี่เลย ผมก็เลยไปฟิลิปปินส์เลย นะครับ พอไปถึงฟิลิปปินส์เนี่ย พ่อไม่ได้อยากให้ผมเล่นดนตรีพ่อไม่ได้ให้กีตาร์ผมไปพ่อให้แร็กเก็ต เทนนิส บอก ฟิลิปปินส์มันเก่งเทนนิสไปเรียน ไปฝึกเทนนิสกลับมาให้จะได้มีวิชาติดตัว แล้วตอนผมไปเรียนเนี่ยผมไปถึงปั๊บ ผมก็ลองไปตีเทนนิส มันไม่สนุกอ่ะผมก็เลยเอาไม้เทนนิสเนี่ยไปขาย ขายแล้วเอาตังค์ไปซื้อกีตาร์ ผม get กับคำว่าคาราบาวเพราะว่าโรงเรียนที่ผมเรียนเนี่ยมันอยู่ใกล้กับลิซานปาร์ค นะครับแล้วในที่ลิซานปาร์คเนี่ย มันจะมี รูปปั้นเขาควายชื่อว่า คาราบาว genius คาราบาวกับ genius ตามาลาวผมก็เลย ตั้งวง คาราบาวมันหมายถึงควาย และคนฟิลิปปินส์เนี่ยเขานับถือควายเป็นเทพเจ้าเพราะว่าเป็นคนที่ช่วยเขาทำงาน ทำนาทำไร่เขามีกินก็เพราะคาราบาวแล้วผมรักวงคาราวานมากพี่หงาร้องเพลงอยู่ธรรมศาสตร์ตอนนั้นยังไม่เป็นคาราวานเลย ยังเป็นทอเสนสัญจรหรือว่าบังคลาเทศแบนด์ ผมก็ไปนั่งดู อยู่ในธรรมศาสตร์ผมจำได้ว่าผมตอนนั้นเนี่ยเทปของคาราวานเนี่ยเป็นเทปต้องห้าม ห้ามจำหน่ายจ่ายแจกผมไปจ้างร้านข้างๆดาบเทปม้วนหนึ่ง ด้านหนึ่งเป็นคาราวานทั้งชุด อีกด้านหนึ่งเป็นคำรุณสัมบูรณานนท์ เออ มันมีศิลปินคนหนึ่งชื่อเฟดดี้อากีล่าเขาออกเพลงออกมาชื่อเพลงอนัก
Nung isilang ka sa mundong ito.
ก็พยายามให้เพื่อนชาวฟิลิปปินส์แปลให้ฟังผมกินมันกินใจมากมันเป็นเพลงเพื่อชีวิตจริงๆมันพูดถึงเขามีลูกแล้วก็ เขาเนี่ยเขาไม่ได้ร่ำรวยนะเขาไม่สามารถที่จะ เลี้ยงดูลูกได้แบบคนรวยผมฝังใจกับเพลงอนัก และในที่สุดผมก็แต่งเพลงลุงขี้เมาขึ้นมา คือเลียนแบบเพลงอนักนั่นแหละ นี่คือจุดเริ่มต้น ของการเป็น เป็นแอ๊ดคาราบาว คำบัญญัติศัพท์นี้ไม่มี Song of Life หรือ Song for Life หรือหรือ Attic Song หรืออะไรมันไม่มีหรอกครับ เขาก็ไม่ได้เรียกเพลงเพื่อชีวิตหรอกแต่ว่าทางสำนักมติชนเนี่ย เขาเอา หนังสือของจิตรภูมิศักดิ์ที่ชื่อว่าศิลปะเพื่อชีวิตเพื่อประชาชน เขาก็เลยบัญญัติคำขึ้นมาให้ว่าเพลงพวกนี้คือเพลงเพื่อชีวิต ผมเล่นกับวงพี่สุเทพถวัลย์วัฒนกุลวงโฮปเนี่ยแล้ววันหนึ่งเนี่ย เล่นอยู่ที่ดิกแอนผับทางวงเพรสิเดนต์ของพี่เล็กเนี่ยพี่เล็กเขาเล่นเป็นมือโซโล่ของวงเพรสิเดนต์ เขาก็ มีปาร์ตี้กันแล้วพี่เล็กเนี่ยเขาเอาเทปของผมเนี่ยลุงขี้เมาเนี่ยเขาเอาเทปผมไปเปิดในงานปาร์ตี้ของวงเพรสิเดนต์ ที่ทางโรงแรมเขาจัดฮะ แล้วปรากฏว่าพี่แดงพี่แดงเขาว่าเฮียเล็กเดี๋ยวก็ตกงานกันหมดหรอกเขาก็ดึงเทปออกมาแล้วก็โยนบอกเอาไป เล็กมันก็เลยบอกว่า เดี๋ยวกูไปหาแอดดีกว่ามันร้องอยู่แอมบาสเดอร์ เขาก็เลยมากับเพื่อนอุเทนสามคน แล้วมาถึงมันก็มาบังคับเมาแล้วไง บังคับให้ผมเอ้ยมึงร้องลุงขี้เมาลุงขี้เมา ปล่อยร้องไม่ได้เล็ก เดี๋ยวเขาไล่ออก เขาไม่ให้ร้องเพลงไทย เฮ้ยกูอยากจะฟัง ในที่สุดผมพี่เทพ ร้องร้องเล่นเสร็จก็เรียบร้อยแต่ผู้จัดการก็ เรียกเรียกลงไป ผมไล่วงคุณออกนะ แล้วพี่สุเทพไงไหม พี่สุเทพก็เรียกเขียวไปบอกเขียวจะเล่นกับผมไหมหรือจะเล่นกับแอด เพราะผมจะไล่แอดออกเพราะแอดแม่งทำให้วงตกงาน เขียวบอกผมไปกับแอดดีกว่า <laughs> ผมเป็นเพื่อนกัน ผมก็เลยเคว้งคว้างเลยตอนนั้น เล็กมันก็เลยเสียใจมันก็เลยบอกไอ้แอดไม่เป็นไร เดี๋ยวกูกูมาร่วมกับมึงด้วยอยู่ด้วยกัน ด้วยความรับผิดชอบของเขาเขาก็เข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกเนี่ยเราก็เลยสร้าง ชุดที่สองขึ้นมาแปะขายขวด พอพอทำชุดที่สองออกมาเราก็พอมองเห็นแล้วเออดนตรีเราแม่งโคตรยิ่งใหญ่เลยเฮ้ยถ้างี้เล็ก ชุดที่สามเนี่ย มึงเอาเพรสิเดนต์มา back up ได้ไหม ผมมีวงโดยโดยที่ไม่ไม่เคยนึกฝันเลยว่าอยู่ดีเราผมผมมีกับเขียวสองคนนะ พอเล็กเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้เข้ามาคนเดียวมันมาทั้งวงเพรสิเดนต์เลยแล้วมาช่วยผมอัดเพลงชุดที่สามไง ชุดที่สามก็คือวณิพกพเนจร ในที่สุด วณิพกออกมา นั่นแหละที่ทำให้เรามีตังคนละล้านเลย ตอนที่เล็กมาอยู่กับผมผมก็ยังบอกไม่มั่นใจผมก็ยังบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวอีกสามปีพวกเราจะมีเงินคนละล้านเว้ย กูมั่นใจว่า แต่จริงๆแล้วมันแค่ปีเดียว แล้วหลังจากนั้นเราก็ประสบความสำเร็จกับวณิพกเสร็จแล้วก็มา กระโดดข้ามมาเลย Made in Thailand ตอนนี้ Made in Thailand แม่งดีทุกเพลงอ่ะ มันฟังได้ทุกเพลงเลยอ่ะมันมันดีหมดทุกเพลงอ่ะ แล้วผมก็ได้เจอกับอาจารย์ธนิต พี่เป้ามือกลองพี่ไพรัตน์มือเบสแล้วก็เทลลี่เมฆวัฒนาได้พวกเขามา ผมอยากมีแบรนด์เป็นของตัวเองจริงๆไม่ใช่ไปยืม ยืมเพรสิเดนต์มาและในที่สุดเนี่ยก็คือครั้งแรกที่ผมมีแบรนด์เป็นตัวเอง ใน Made in Thailand มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยถึงให้ทุกวันนี้ให้ผมทำแบบนั้นก็ทำไม่ได้เพราะมันเป็นสิ่งที่ใหม่มันเป็นสิ่งที่เราคิดได้ตอนนั้นแล้วเราทำแล้วเราไม่สามารถ ทำให้มันดีได้แบบนั้นแล้ว มันมันลงตัวมากอ่ะมันเป็นทั้งวัยความมุ่งมั่น กำลังใจหรือว่า ทุกคนมันรวมกันหมด มันถึงเกิดงานนี้ขึ้นมาไง Made in Thailand ผมก็เดิน ไปหาพ่อเลย พ่อครับตอนนี้ผมมีเงินเป็นหลายล้านแล้วครับ ผมไม่สามารถจะกลับมาทำธุรกิจ ตามที่พ่อวางแผนไว้ให้ผม พ่อว่าไงไหม อ่ะแล้วแต่ลูกถ้ามันทำได้ก็เอาเถอะ นั่นนะครับ คือความสามารถเรื่องเขียนเพลงเนี่ยผมได้มาจากเฟรดดี้อากีล่า นะครับผมอยากจะเป็นนักแต่งเพลงตอนนั้นที่ผมไปฟิลิปปินส์เตือนตัวเองว่ามึงต้องเป็นนักแต่งเพลงให้ได้มึงต้องแต่งเพลงให้ได้เหมือนมึงเป็นสถาปนิกเนี่ยมึงต้องออกแบบบ้านให้ได้ผมใช้หลักการเดียวกันพื้นฐานของการแต่งเพลงของผมมาจากการเป็นสถาปนิกที่ถูกสอนมา ว่าให้จับเอาเอาอากาศมาเป็นผลงาน แล้วเปลี่ยนมันให้เป็นเงิน จริงๆแล้วเนี่ยอาบอบนวดเนี่ย จริงๆมันก็คือซ่องกะหรี่นั่นแหละ แต่ประเทศไทยมันหน้ามันบางไง ให้มีอาบอบนวด บ่อนคาสิโนก็มีไม่ได้ ต้องให้มีแต่บ่อนเถื่อน <laughs> หลังๆมาผมก็จับได้ว่าเออเพลงที่มันจะเก็ตเนี่ยต้องพูดถึงชีวิตของผู้คนที่มันทุกข์ทน ด้วยอารมณ์ไหนก็ไม่รู้ แต่มันออกมาจากจิตจิตใจของผมว่า ถ้าคนเราไม่มีความโลภ เราสามารถเอาชนะใจตัวเราเองได้ถ้าเมื่อไรที่เราหมดความโลภเมื่อนั้น หาหัวใจตัวเองให้เจอ เราก็จะเป็นสุข ไอ้ที่สนุกที่สุดคือพอเราแต่งแล้วแล้วมันออกมาแล้วมันดีแล้วเพลงเพราะนั้นมันเราจะสนุก เราก็จะสนุกกัน อย่างเช่นเพลงหลวงพ่อคูณเนี่ยพอมันออกมาแล้วมันรู้สึกว่ามันมันใช่เลยเตะตูดทีละคนไล่เสนียดจังไรไงมันมันรู้สึก มันมันสะใจดีอะ คือเพลงหลวงพ่อคูณเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเรากำลังจะไปทำบุญกันที่วัดเพื่อที่จะไปขอหลวงพ่อเนี่ยสร้างเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นเพื่อชีวิต แล้วผมก็โทรหาพี่ยับพี่ยับผมไม่มี ความรู้เรื่องพระเรื่องเจ้าเลย พี่เป็นนายกสมาคมพระเครื่องพระบูชาแห่งประเทศไทย พี่ แต่งช่วยช่วยแต่งกัน เราก็แต่งกันทางโทรศัพท์แกก็ขึ้นต้นมาส่งมาให้ผมแล้วก็ผมก็ต่อท่อนนี้ไปส่งไปให้แกแกก็ส่งมาพอได้เนื้อครบมาผมก็เอามาแล้วก็ผมก็มาทำ ทำเป็นเพลงออกมา มันสนุกมากตอนนั้นดุกก็ยังอยู่ เราทำกันที่บ้านผมนั่นแหละมีห้องอัดพอพอเพลงมันเสร็จออกมาผมว่า เพลงนี้ดังแน่รับรอง ถ้าพูดในแบบของศิลปินด้วยกันนะศิลปินจะไม่ฟังเพลงตัวเองหรอก จะฟังเพลงคนอื่น เพราะสิ่งที่เราเราเขียนออกมาเนี่ยมันอยู่ในสมองเราหมดแล้วแต่เราอยากฟัง สิ่งที่คนอื่นคิดมากกว่าเพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมเราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกผมอยากฟังเพลงดีๆของคนอื่นมากกว่า ว่าเขาคิดอะไรแล้วเออมันโดนเว้ย มันใช่เว้ย นะ แล้วผมเป็นคนที่ชอบแปลเพลงอย่างเพลงฝรั่งเนี่ย ผมจะจะแปลเวลานั่งฟังเพลงฝรั่งเนี่ยต้องรู้ให้ได้ว่าเขาพูดอะไร เพราะภาษาอังกฤษเราระดับฟิลิปปินส์ก็ระดับหนึ่ง แต่ว่าในระดับของ โครงสร้างแบบ idiom อะไรเงี้ยของคนอเมริกันก็ดีคนอังกฤษก็ดีเราก็ต้องไปศึกษาเราก็ต้องพยายามแปลความสุขผมจะอยู่กับตรงนั้นอยู่กับการได้ฟังเพลงของคนอื่น เพลงอย่าง Hey Mister Tambourine Man Play a song for me นะของบ๊อบดีแลนอย่างเงี้ย นี่แหละสิ่งที่ที่ผมมีความสุขเวลาฟังบทเพลงเนี่ย คือผมเป็นคนง่ายไง ใครมาขอ featuring เนี่ย คือ วันหนึ่งพ่อพ่อตูนอะแดงอะพี่ชายผมอะแดงบอกแอ๊ดร้องเพลงกับหลานหน่อยนะ ผมบอกเอาที่นะมามาผมก็ร้องร้องให้ แล้วก็หลังจากนั้นก็มาจะมีไททาเนียม แจ๊ส หลังสุด แล้วก็หนุ่มหนุ่มกะลาคือ ใครก็ได้ถ้ามาให้ผมร้องผมยินดีที่จะ ร่วมทำงานกับเขาเพราะ มันเป็นการ แสวงหาความรู้อะ ได้อัดเพลงกับรุ่นลูกรุ่นหลานนะมันมันมันสนุกอะ มาเลยให้ผมร้อง แต่มึงจะให้กูร้องแรปก็แล้วกัน ไททศมิตรนี่ เพราะพวกนี้ผมถือว่าพวกนี้เขาเป็นรุ่นลูกรุ่นลูกรุ่นหลานที่ที่ที่สืบทอดมาจากเราอีกที เออ ดีใจแต่ดีใจดีใจที่ลูกหลานมันได้ประสบความสำเร็จ แต่มันซื้อกีตาร์แพงมากมันต้องซื้อสามแสนหกอ่ะ โอ้กล้าซื้อขนาดนั้นเลยพี่ยังใช้กีตาร์ตัวละสามหมื่นอยู่เลย อยากฝากถึง น้องๆไททศมิตรนะครับว่าสิ่งที่พวกเธอ ทำมาเนี่ย มันมาถูกทางแล้วสหายแต่ก็ต้องรักษาคุณภาพแล้วก็ ต่อยอดออกไปเรื่อยๆนะครับอย่าหยุดคิด ทำไปเรื่อยๆอย่าหยุดแต่งเพลง สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องแต่ง แต่งไปเรื่อยๆแต่งไปเรื่อยๆ ทำไมคาราบาวประสบความสำเร็จรู้ไหมเพราะคาราบาวไม่เคยหยุดแต่งเพลงเลย แต่งมาสักพันเพลงอาจจะฮิตสักร้อยเพลง สะสมเพลงฮิตไว้ เพราะฉะนั้นถ้าเราแต่งแต่งเพลงเก็บไว้เรื่อยๆในรุ่นของเราเนี่ย จำนวนเพลงของที่ของเรามีเยอะๆเนี่ย มันดังเยอะๆเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ย หากินได้ยาว แบบคาราบาวนั่นแหละ คือ อะไรที่มันง่ายๆอ่ะ บ้านเรามันเมืองร้อนไง แขนเสื้อมันยาวเราตัดนะ เอาเอาเอากรรไกรตัดเองเนี่ยเนี่ยผมไปซื้อเสื้อนี่ตัวเนี้ยหนึ่งดอลลาร์เนี่ย เนี่ยผมใช้มายี่สิบปีละ ไอ้ไอ้ลายสก๊อตเนี่ยถ้าพูดถึงในอเมริกาเนี่ย คือเสื้อของชนชั้นแรงงานนะ ผมคิดว่าผมเป็นชนชั้นแรงงานนะ รองเท้าคู่ใจตอนนี้ถ้า รองเท้าเนี่ยมันเป็นรองเท้าทหาร ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยคุ้นชินกับมันหรอกแต่ตอนหลังมาผมเริ่มติดมันพอใส่ไปนานๆก็ขาดไม่ได้ถ้าเกิดว่า ขาดมันแล้วก็ผมคงจะเล่นดนตรีไม่สนุก นี่นะไม่เคยซักมาเลย เป็นสิบปีแล้วมั้งเนี่ย ไม่เคยซักเลย มันก็ยังหอมอยู่นะ คือ ถ้าผมไม่ได้หมวกใบเนี่ยตาผมคงจะบอดไปนานแล้ว เพราะเวลาผมไปเล่นคอนเสิร์ตเนี่ย แสงแม่งจะ เยอะมากแล้วผมจะใช้หมวกใบเนี้ย ปิด บังไม่ให้แสงเนี่ยมันเข้าเข้าตาผม นี่คือตัวที่ช่วยให้ ให้ตาผมเนี่ยยังสามารถใช้งานได้ดีเพราะถ้าผมไม่มีหมวกใบนี้นะผมเล่นไม่ได้แล้วคอนเสิร์ตแสงมาเนี่ยโอ้โหตายแล้ว พระนี่เป็นของคุณย่าผม ทวดไอ้ตูนเนี่ยแหละเนี่ยย่าผม ย่าให้พ่อผม แล้วพ่อก็ให้ผมมา ก็มีองค์เดียวมันเป็นเป็นสัญลักษณ์ว่าผมมีสมบัติของย่า กับสมบัติของพ่ออยู่ในตัวฮะ ล็อกเก็ตนี่ก็เป็นรูปแม่กับพ่อเท่านั้นเอง ไม่รู้สิ ผมว่ามัน มันไม่ได้อยู่ที่การแต่งกาย เพราะเรามีนี่นะ เรามีนี่แล้ว มันไม่ได้อยู่ที่การแต่งกายนะ เมื่อเช้าผมตื่นมาผมก็วิ่ง เมื่อวานตื่นมาผมก็วิ่ง แต่ปกติแล้วผมจะวิ่งเย็นแต่ช่วงนี้ผมต้องซ้อมดนตรีผมจะวิ่งเช้าเพราะว่า เราไม่รู้ว่าซ้อมเสร็จแล้วมันจะมีกิจกรรมอะไรต่อผมก็เลยต้องวิ่งช่วงวิ่งเช้าแต่วิ่งเช้าเหนื่อย ข้าวเครื่องยังไม่ได้กิน จริงๆวิ่งเย็นดีกว่าแต่ต้องออกกำลังกายเสมอเพราะเราจะต้องมีพลังในการร้องแต่ว่าผมไม่กินน้ำตาล ไม่กินขนม ไม่กินของของหวาน กินแต่ผลไม้ผัก ไข่ ถ้าตื่นเช้ามานะก็กินไข่สักสองใบไข่ต้มเท่านั้นแหละ แล้วก็พอมื้อกลางวันก็กินข้าวแล้วก็มื้อเย็นก็กินก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรก็ได้ แค่นั้นแหละ อาหารจานเดียว อืมมันเป็นความฟุกโดยบังเอิญ ผมไม่เคยคิดที่จะเป็นนักธุรกิจเลยพยายามหนีมาตลอดก็คือการเป็นนักธุรกิจนั่นแหละเพราะพ่อผมอยากให้ผมเป็นนักธุรกิจไงอยากให้ผมเปิดร้านค้าขายวัสดุก่อสร้างให้ผมเป็นสถาปนิกทำบ้าน ผมคิดว่าธุรกิจเนี่ยเป็น เป็นเรื่องของใครของมัน คุณจะต้องใช้ สมองของตัวเองคิดค้นผลักดันมันขึ้นมาได้ก็สามารถประสบความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยสามารถทำได้แต่ว่าเราต้องหาตัวเองให้พบว่า เรา ถนัดกับสิ่งใด แต่วันหนึ่งเนี่ยเสถียรก็พูดขึ้นมาว่าครับหนึ่ง แอด มึงจะทำอะไรต่อวะเนี่ยเพราะดนตรีตอนนั้นมันเทปสีซีดีเถื่อนมันนะ แล้วดิจิตอลเข้ามา ร้านเทปร้านอะไรปิดหมด จะทำอะไรต่อวะ คือตอนนั้นอยู่ได้เพราะอะไรไหมเพราะเล่นดนตรีทุกคืน ออกไปเล่นคืนหนึ่งคืนหนึ่งเพื่อได้เงินเข้ามาเลี้ยงลูกน้อง เสถียรก็เลยบอกว่าแอดถ้าเรามาร่วมมือกันนะ ชื่อเสียงมึง ธุรกิจกู ไหวไหม เฮ้ยเข้าท่าไป ก็เลยคือที่มา นั่นคือเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้ว แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็เราก็เริ่มกันมาตลอด ผมไม่มีตังค์สักบาท แต่พี่เถียนเนี่ยเขาเป็นคนใจกว้าง พอจับมือกับพี่เถียนทำธุรกิจ มาจนถึงวันนี้ ธุรกิจของเราภายใน ยี่สิบ กว่าปีเราใหญ่มาก คือจริงๆแล้วชีวิตผมเนี่ยอยู่กับเพลงมากกว่า เรื่องธุรกิจเนี่ยพี่เถียนเขาดูแลแทนผม เขาไม่ให้ผมไปยุ่งอะไรเลย <laughs> ผมเป็นคนที่เกิดมาครับแม่งโคตรโชคดีที่สุดในโลกแล้ว ที่มีพี่เถียนเป็นเพื่อนเนี่ย คำนี้คำนี้พูดจากตัวเองนะพูดยากเนาะ เหมือนเหมือนคุย <laughs> เอาเป็นว่าใครคิดยังไงก็เป็นอย่างนั้นก็แล้วกัน <laughs> ผมเป็นคนที่ โชคดีเพราะผมมีเพื่อนดี และสิ่งที่ดีที่สุดก็คือผมมีศรีภรรยาที่ดี ที่ดูแลผมอย่างดี เรื่องนี้ก็คือเรื่องที่สำคัญที่สุด ที่ตอนนี้ที่เราเห็นไหม น้ำท่วมไปทั่วทุกหนทุกแห่งเนี่ย คือก็เรื่องสิ่งแวดล้อมนั่นแหละคือผมคิดว่าธรรมชาติเนี่ยแหละคือแม่ของเรา Mother Earth เนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเราทุกคนจะต้องช่วยกันรักษาป่าและสัตว์ป่าเพราะป่ากับสัตว์ป่านี่คือของคู่กัน ในเรื่องเหล่านี้ที่จะเซฟผมก็จะสู้แต่เรื่องเหล่า The Next ของ แอ๊ด คาราบาว ก็คือ ผมก็คงต้องเล่นดนตรีต่อไป เพราะตอนที่ ปีที่แล้วใช่ไหมที่เราพยายามจะบอกว่าจะหยุด พอจะหยุดปั๊บเนี่ยเพื่อนๆในวงเขาก็ บอกว่าถ้าถึงหยุดเนี่ย สงสัยจะเป็นโรคซึมเศร้าตายกัน คาบ้านเนี่ย ผมบอกเอางี้ไหมตายคาเวทีกันเลยดีกว่า ผมก็มาชั่งใจดูแล้วผมเองก็เหมือนกันเพราะว่าผมก็ยังรัก ที่จะไปตะลอนตะลอนเล่น แต่พี่เถียนเนี่ยเขาเป็นห่วงพวกเรา เพราะคาราบาวเนี่ยเป็นวงดนตรีวงเดียว ที่มีเงินเดือนกิน คุณไม่ต้องเล่นดนตรีก็อยู่ได้ แต่ปรากฏว่า ในวงเขาไม่ยอมเขาบอกไม่เอาอยากเล่น โอเค ในที่สุดเราก็สรุปกันว่าอ่ะตายคาเวที เรื่องนี้แหละ คือเป็นเจ้าอาวาสแล้วก็มันก็ต้องเป็นไปตลอดชีวิตจนจนกว่าจะมรณภาพอะ คาพระเหลืองอะ แต่เราก็คาเวทีก็ตายแม่งให้หมดคาเวทีไปเลย และนี่คือ The Next ของแอ๊ดคาราบาว